ขอโทษนะครับ ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ ผมจะออกไปให้คนถ่ายรูปให้ หนึ่งร้อย คนด้วยกล้องตัวนี้ และนี่คือคนที่สอง และวันนี้ผมอยู่ที่เมืองโคราชนะครับ และนี่ก็คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือว่าย่าโมนี่แหละฮะ และทุกคนรู้ไหมครับว่าใกล้ๆอนุสาวรีย์ย่าโมของเราเนี่ยมีคาเฟ่สไตล์ Old Town ที่ชวนให้นึกถึงวันเก่าๆนะครับ นั่นก็คือ Five Four Old Town Cafe and Floral ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง ร้านนี้อยู่ในตึกเก่าๆของเมืองย่าโมที่เมื่อได้เข้ามาแล้วเนี่ยก็ชวนให้คิดถึงละครเก่าๆใช่ไหมผมว่าทุกคนเคยดูนะ บ้านทรายทองมีพจมาน ถ้าพูดถึงมุมถ่ายรูปเนี่ยชั้นสองผมว่าทีเด็ดมากๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้มาหาคนถ่ายรูปให้ดีกว่า ขอโทษนะครับ ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
ถ่ายไม่เป็นครับ
ไหว้แล้วครับพี่ถ่ายให้ผมเลยครับพี่ รูปเดียวครับพี่นะพี่
A few moments later.
น้องครับเดี๋ยวเอาเก้าอี้หันมานี่เลยครับ หันมานี่ครับหันมาครับผมครับเอ๊ะนั่งเลยนั่งเลยหนึ่งสอง ลองไปดูนะครับผมว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่า
แล้วไหนพี่เขาบอกว่า
ถ่ายไม่เป็นครับ ถ่ายไม่เป็นครับ
ถ่ายไม่เป็นวะเนี่ย